เผื่อนะ ใหญ่เว้ยใหญ่เว้ยเดี๋ยว
ผมจัดการเอง
วัดตัว
ผมจัดการเอง
ก็ถึงบอกทิ้งมันไปกล้องเนี่ย
เอา
เริ่มเหนื่อย
มึงหลบอีก
วักตัววักตัว
ระวังนะหัวโผล่นะ ยังออกอยู่ยังออกอยู่ ออกนี่ละวันนี้ละ
ดูตาให้ดีนะเมื่อกี้
ตายแล้วกู ยีบุ้นคนเดียว
ตาย
ตายสิ ตายสิ ไปจับมือกันหน่อยไปจับมือกันหน่อยเจ้ แหมคนตีคนวัด จะไปทนไหวเหรอยก้ตัวด้วย
โอ ย
มันรู้สึกตังหงิดตังหงิดยังไงก็ไม่รู้เนี่ย
ยกตัวด้วย ยกตัวด้วย ช่วยกัน
ปลาเล็กด้วยเนี่ย
นั่นแหละ แม่
ครับพี่น้อง
ปลาเล็กนะครับ
พี่น้องกันพี่น้องกันหายโมโห
ไว้ไล่เมื่อวานเลย
หายโมโห โอเค